ปุจฉา ผู้ชายจำเป็นต้องทานกลูต้าหรือเปล่าครับ วิสัชนา ผู้ชายก็มีความจำเป็นไม่แพ้กับผู้หญิงนะครับอ่าแล้วก็ทีนี้นะครับ การทานกลูต้าเนี่ยมันก็ขึ้นกับว่าเราทานไปเพื่ออะไร อยากให้ผิวขาวหรือเปล่า หรือว่าอยากให้ผิวดูดี แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณอยากจะได้ผิวแบบไหน อยากจะได้หน้าตาดีแค่ไหนนะครับอ่าโอเคนะครับ ผมก็จะแนะนำนะครับเป็นแบรนด์ของ B l i f นะครับผมโอเคนะครับหนึ่งกระปุกเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ แคปซูลนะครับผมย้ำหนึ่งกระปุกจะอยู่ที่ ยี่สิบ แคปซูลนะครับผมอ่าโอเคนะครับ อันนี้นะครับผมขอบอกนะครับว่า คุณต้องกิน สอง แคปซูลต่อ หนึ่ง วันนะครับ โอเคนะครับผมอ่าแต่มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าเฮ้ยกินแล้วดีหรือเปล่ากินแล้วดีไหมไม่สามารถบอกได้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลนะครับ อย่าลืมนะครับผม แต่ถ้าใครที่อยากจะกดสั่งซื้อนะครับ ก็คุณก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับผมอ่ะกดสั่งซื้อได้เลย